สวัสดีค่ะ พบกับ Cuisine อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนู แคนตาลูปเย็นแล้วก็โอวัลตินเย็นกันค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ อันดับแรกโอวัลตินเย็นนะคะ ใส่โอวัลติน 2 ช้อนค่ะ น้ำตาลช้อนหนึ่งนะคะ ตามด้วยน้ำร้อนค่ะ นมข้นจืดนะคะ 30 ml ค่ะ นมรสจืดค่ะ 40 ml ค่ะ คนให้ละลายแล้วก็ใส่ได้เลยนะคะ โรยหน้าด้วยนมจืดค่ะ เพิ่มความอร่อยด้วยฟองนมค่ะ เมนูต่อไป แคนตาลูปเย็นค่ะ แคนตาลูป 2 ช้อนนะคะ น้ำตาลช้อนหนึ่งค่ะ ใส่น้ำ100 ml ค่ะ นมจืด นมข้นนะคะ นมจืดค่ะ 40 ml ค่ะ โรยด้วยนมจืดค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ